เราอยู่ในเกมมือถือส่องผีญี่ปุ่นนะครับ ตัวเกมเล่นได้ทั้ง พี ซี แล้วก็โทรศัพท์เนาะ อันนี้คืออะไร เปลี่ยนภาษาตรงไหนเนี่ย นี่เป็นเครดิต อ๋อนี่ไง เปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับ มีญี่ปุ่นกับอังกฤษ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นแสงใช่ไหม ใครชอบสว่างๆหน่อยก็ปรับสุด เดี๋ยวลองปรับ ปรับแบบปกติไปก่อน เออ แล้วก็นี้จะเป็นเสียงซาวแบบหลอนๆนะ ขอปิดเพลงก่อน แล้วก็เพิ่มเสียงอื่นไป ระบบการเล่นก็คือการส่องหาสิ่งผิดปกตินะครับ จนถึงเวลาตีห้า อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ใช่ไหม เล่นได้แค่สามแผนที่ก่อนนะครับ พอเป็นบ้านญี่ปุ่นแล้วก็มีโหมดความยากความง่าย กดค้างเพื่อเป็นการรายงานนะครับ แล้วก็อย่าจ้องมันนาน โอเค เราจะต้องอยู่ถึงตีห้านะครับ วันนี้วันที่สิบหก อ๋อ เป็นเวลาจริงเลยนี่ มากดข้ามไปนะครับ กล้องมีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวนะครับ ก็ค่อยๆส่องไป อะไรที่มันผิดปกตินะ มันเคลื่อนไหวนะครับ มันมีรอยอะไรต่างๆ ก็กดรายงานไปนะมีรูปภาพทั้งหมด หก คนนะครับ เดี๋ยวจำไว้ก่อน ผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะ พัดลมคงไม่หมุนเองหรอกใช่ไหม ที่นอนสีน้ำเงิน เฮ้ย อะไรอ่ะ มีคนขึ้นมาจากโอ่ง กดรายงานไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ กดรายงานสำเร็จ ถ้าเราไม่รายงานมันจะมาฆ่าเราปะ ตรงนี้ก็จะเป็น Night Vision ใช่ไหม เออ สามารถเอาไว้ส่องดูเวลาที่มืดๆนะครับ มันจะโผล่มาหน้ากล้องทำให้เราตกใจหรือเปล่า ตอนนี้เวลาตีหนึ่งแล้วนะครับ นาฬิกาดัง อันนี้ตก เหมือนมันไม่ได้มาบ่อยเนาะ อาจจะมาตามเวลานะครับ แล้วก็คิดว่าช่วงใกล้ตีห้าเนี่ย น่าจะมาแบบหนักๆเลย เฮ้ย มีรอยเลือดหรือเปล่า นี่ไง นี่ไง ไปไปกันต่อนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเล่นจนถึงประมาณตีสองไหม เพราะว่าอยากจะไปด่านอื่นบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป อ๋อ เปิด อ่า Night Vision ได้ตลอดเวลาเนี่ย แต่เราอาจจะมองไม่เห็นสีนะครับ ถ้าสีมันเปลี่ยนอะไรแบบนี้ ตอนนี้ตีสองแล้วนะครับ ยังไม่ได้เจอตัวเป็นๆเท่าไหร่ คือเราไม่ได้กดรายงานนะครับ มันก็เลยแพ้เนาะ คือบางอันมันก็ไม่รู้ว่าอันไหนผิดปกติบ้างนะครับ มันจำไม่ค่อยได้อะ รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะต้องเล่นนานๆหน่อย เดี๋ยวลองไปแผนที่นี้ดู อ่า มีหมา ไม่ ไม่ ไม่น่าใช่หมาหรอก เออ มีหุ่นเนี่ย มีสัตว์ มีรูปปั้นนะครับ สองตัว แล้วก็มีไม้กั้นใช่ไหม แล้วก็อันนี้ทางเดิน รายละเอียดอะไรไม่ค่อยเยอะ ตรงนี้มีอันนั้นตกอยู่ แล้วก็มีกล่องตรงนั้น ข้างบนมีไฟเพดาน เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ยังไม่เจออะไรผิดปกติ แต่มันอาจจะมีผิดปกติแล้ว เพียงแต่เราไม่รู้นะครับ ไม่ออกมาเป็นตัว เฮ้ย นี่ไง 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 ถ้าผมกด เออ ใช่นะ เรา เรากดผิดได้ห้าครั้งนะ ถ้าอยากเจอหลอนๆจริงๆอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะต้องอยู่ให้รอดจนถึงตีสี่ตีห้านะครับ ถ้าใครที่อยากหลอนนะ ช่วงแรกๆมันก็ ง่ายๆแบบนี้ก่อน แต่มันก็ไม่ง่ายเนาะ เพราะว่าเราต้องจำนะครับ ถ้าผมกดผิดแบบ ครบห้ารอบล่ะจะเป็นยังไง เอ๊ะ ทำไมกดผ่านอ่ะ เอ้าผมกดมั่วนะ เรากดมั่วไปนะครับทำไม อันนี้อ่ะ ทำไมกดถูก หรือมันจะรีทุกๆหนึ่งชั่วโมง ใครเอาเด็กมาทิ้งไว้ ไอ้ตุ๊กเฮ้ยทำไมเป็นแสงสีเนี่ย อันนี้คือผิดปกติหรือเปล่า เออถูกนะครับ ถ้าถูกมันจะลบไอ้ที่เรากดผิดไปนะถ้าเรากดผิดไป สามสี่ รอบใช่ไหมแล้วทีนี้เรากดถูกนะครับมันก็จะล้างไปเลยกลับมาเหลือศูนย์ทับห้าใหม่ เดี๋ยวลองไปอีกแผนที่หนึ่งดูนะครับ อันนี้คืออะไร Special Pay ลองดูอาจจะหลอนก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือแบบยากขึ้นนิดนึงเนาะคือเราสามารถกดผิดได้สามรอบนะครับเมื่อกี้แบบปกติเรากดได้ห้ารอบ ผมว่าแผนที่เมื่อกี้นะแผนที่วัดล้างปะน่าจะเล่นง่ายสุดละเพราะว่า รายละเอียดสีสันอะไรมันไม่ค่อยเยอะนะครับ จะมีคนมาทำกับข้าวอะไรตอนดึกหรือเปล่า เอ๊ะไอ้เครื่องนี้มันมีอยู่แล้วป่ะ อาจจะต้องจำในเรื่องของประตูด้วยนะว่ามันปิดหรือว่ามันเปิดอะถ้าหลอนสุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นบ้านนะบ้านหลังแรกนี่แหละ บ้านหลังแรกนี่แหละน่าจะหลอนสุดละ เพราะว่าเมื่อกี้เจอมันนั่งใช่ไหม เวลาเราเล่นทุกรอบนะมันจะสุ่มนะ มันจะไม่ได้เหมือนเดิมทุกรอบนะอย่างเช่นเมื่อกี้เราเจอมันนั่งตรงนี้ใช่ไหม รอบนี้อาจจะไม่เจอมันนั่งก็ได้นะครับ นี่นี่นี่มีน้องนะครับ อ๋อเราจะต้องเปิดแฟลชถึงจะเห็นนะเลยเปิด Night Vision เนี่ยบางอันเนาะเราต้องเปิดนะครับไม่งั้นมันจะไม่เห็นเออ ถ้าจ้องนานๆจะเป็นยังไงไปไหนละ ห้องเมื่อกี้ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ